เอ้ยง่วงนอนชะมัดเลย เอ้ยร้องไห้อยู่ได้เอ้ยเจ้าเด็กคนนี้เนี่ยไม่น่าให้เกิดมาเลยทำยังไงดีนั่นเนี่ยทำไมต้องเกิดมาในวันฮาโลวีนด้วยเนี่ยเป็นแบบนี้ไม่ดีเลยทำยังไงดีฉันก็ไม่พร้อมจะเลี้ยงซะด้วยสิแบบนี้ต้องเอาหมากับแกนี่ไปทิ้งซะเหมือนอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ละนะจะให้ฉันเลี้ยงแกแบบนี้ฉันก็คงไม่ไหวหรอกร้องไห้เสียงดังว่าแต่ว่าจะเอามันไปไว้ไหนดีเนี่ยฉันคงเลี้ยงไม่ได้หรอกไม่มีเงินพอที่จะเลี้ยงเอาไว้ตรงนี้แล้วกันขอโทษแล้วกันนะฉันไปดีกว่าเป็นแม่ที่ดีไม่ได้ฉันก็หนีไปเลยฉันคงไม่สงสารหรอก
เฮ้ยเราสองคนเลิกกันเลยนะเพราะพี่เป็นขี้ขโมย
โดนสาวบอกเลิกซะได้เลยกลับบ้านดีกว่าเอ๊ะเสียงเด็กที่ไหนมันร้องไห้เอ้ยเจ้าหมาน่ารักจังเลยมันแปลกๆนะเนี่ยแม่ไปไหนไอ้หนูเฮ้ยเฮ้ยอย่าร้องอะไรกันแม่ใจร้ายชะมัดเลยปล่อยให้เด็กอยู่กับหมาได้ไงเนี่ยเอ๊ะฉันมีไอเดียแล้วถ้าเราเลี้ยงเด็กนี่ไว้หรือว่าเราจะเลี้ยงให้มันเป็นโจรดีนะเหมือนเรานี่ไงเฮ้ยน่ารักดีนั่นเนี่ยถ้าเราเอาเด็กคนนี้ไปเลี้ยงแล้วเราก็เราจะต้องรวยแน่ๆเพราะว่าฉันเนี่ยจะเลี้ยงให้มันเป็นโจรยังไงล่ะแล้วก็จะชวนอัญญามาเลี้ยงด้วยดีกว่าสวัสดีฉันชื่อว่าโจ๊กเกอร์อาชีพของฉันก็คือเป็นโจรฉันน่ะชอบขโมยของของคนอื่นแต่ไอเด็กนี่ไม่เกี่ยวนะฉันไปเก็บมาได้อะช่วยไม่ได้อะนะแม่มันทิ้งเองเดี๋ยวฉันเนี่ยจะโทรบอกเพื่อนฉันให้มาดูเด็กนี่หน่อยฮัลโหลอัญญาตื่นหรือยังเนี่ยฉันมีเรื่องจะบอกนะได้ของดีมาด้วยนะเนี่ยเราอ่ะจะเลี้ยงลูกโจรนะรีบมาที่บ้านฉันได้เลยฝากข้อความไว้แล้วกันนะ
โอ้ยใครโทรมาแต่เช้าเนี่ย
โอ้ยโอ้ยแล้วโทรมาแต่เช้าอยู่ได้
โอ้ว่ายังไงอ๋อโจ๊กเกอร์เหรอว่าไงแกฮะแกเอาเด็กที่ไหนมาเลี้ยงนะเดี๋ยวรีบไปนะเอ้ยทำอะไรก็ไม่คิดจะให้ฉันไปช่วยเลี้ยงงั้นเหรอจะบ้าหรือไงเนี่ยโอ้ยสุดท้ายฉันก็ได้มาเจอโจ๊กเกอร์เจ้าโจ๊กเกอร์นี่มันยังไงโทรหาฉันแต่เช้าแล้วก็บอกว่ามีเด็กอยู่ที่บ้านแล้วนี่โอ้เฮ้ยนายเอาลูกใครมาเลี้ยงเนี่ยน่ากลัวจังเลย
นั่นดิ
ไปไงมาไงเนี่ยได้เด็กมาเนี่ยพ่อกับแม่เขาจะไม่ว่าหรือยังไงนายไปขโมยมาใช่ไหม
อย่าบ้าเหรอเขาเอามาทิ้งไว้แล้วฉันก็เก็บมาเลี้ยงเนี่ย
เฮ้ยบ้าเหรอ
ช่วยเลี้ยงหน่อยซิ
แต่ว่าถ้าเลี้ยงแบบใช้ประโยชน์ก็น่าจะมีประโยชน์นะ
แบบไหนกันล่ะทีนี้น่ะ
<laughs> คืนนี้ฉันคิดอะไรออกแล้วเราจะใช้เด็กนี้ให้เกิดประโยชน์ไงล่ะคืนนี้เราจะออกขโมยของกันพวกเราเนี่ยต้องปลอมตัวเป็นครอบครัวโจรต่างหากล่ะเอานะพร้อมนะเดี๋ยวฉันจะใช้เด็กเนี่ยเป็นเหยื่อล่อไปเลยไงล่ะเป็นไงแผนฉันดีไหมล่ะแบบว่านะถ้าเราเจอครอบครัวที่มีเด็กอยู่แล้วก็ฉันคิดว่าเราก็อาจจะแวะไปคุยกับเขาสักพักแล้วก็นะแอบขโมยกระเป๋าตังค์นี่ไงนี่ไงลูกคุณน่ารักจังเลยนะคะไม่ร้องไห้งอแงด้วยอิจฉาจังเลยนะคะลูกฉันเนี่ยร้องไห้งอแงแต่ว่าลูกคุณเนี่ยอายุกี่ปีแล้วเนี่ย
ร้องสิ
เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะโชว์อะไรให้ดูนะ
โชว์อะไรอะทำไมลูกคุณลอยได้แบบนั้นน่ะนี่มันเด็กผีหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
<laughs>
รีบหนีไปดีกว่า
ในที่สุดเราก็ได้กระเป๋าตังค์เขาแล้ว
ดีมากเลยเจ้าเด็กคนนี้เนี่ย
แค่นี้เราก็ได้เงินไปซื้อขนมแล้วก็ซื้อแพมเพิร์สให้น้องแล้วแหละ
นั่นดีๆจังเลยเนาะ
ฉันว่าเราต้องเลี้ยงให้มันเติบโตแล้วก็เนี่ยนะเด็กคนนี้ต้องชื่อว่าอะไรดีนะฉันว่าเด็กคนนี้แหละจะทำเงินให้เราได้
เอ๊ะฉันจะตั้งชื่อว่าแจ็คดีไหมนะแจ็ค and โจ๊กเกอร์ไอ้ลูกชายของพ่อแกนี่เกิดมาดีชะมัดเลยแกจะต้องเป็นลูกโจรที่ยิ่งใหญ่เข้าใจไหมนี่ก็ผ่านมา3 ปีแล้วนะเนี่ย
พ่อครับพ่อแจ็คอยากกินขนมอ่ะ
นี่แกโตแล้วแกต้องไปหาเงินเองไปขโมยคนอื่นได้เลยพ่อเนี่ยสอนว่ายังไงเพราะแกเป็นลูกโจรใช่ไหมแล้วพรุ่งนี้แกก็ต้องไปโรงเรียนด้วยลูกของพ่อเนี่ยต้องเก่ง
แล้ววันนี้ก็เป็นวันแรกของเขาด้วยสินะ
พ่อกับแม่ช่วยแกได้แค่นี้นะ
หนูต้องเข้าโรงเรียนนี้ให้ได้เข้าใจไหมเพราะว่าโรงเรียนเนี้ยน่ะมันมีแต่ลูกคนรวยแกเนี่ยต้องไปเอาเงินมาให้ฉันเข้าใจไหม
ว่าแต่ว่าเอาเงินแบบไหนล่ะครับไม่เข้าใจ
ก็ที่พ่อบอกไงก็ให้ไปขโมยเลยพวกนี้นะรวยจะตายแล้วแกเนี่ยต้องทำนิสัยไม่ดีเข้าใจไหม
ออกไปดีกว่าสวัสดีนะโอ้เด็กใหม่แล้วเนี่ย
ไหนลองเป็นคนไม่ดีสิ
โอ้ยายนี่ขี้เดชะมัดเลยอ่ะสวยก็ไม่สวย
ดีมาว่าทำไมเนี่ย
เฮ้ยเจ้าแจ็คสุดยอดไปเลยลูกพ่อ
สุดยอดไปเลยลูกแม่
ทำไมพ่อกับแม่สอนลูกแบบนั้นล่ะเนี่ยจะรับเข้าโรงเรียนดีไหม
เอ้ยเดี๋ยว
ทำไมพวกคุณสอนลูกแบบนั้นล่ะกางเกงผอ.หายไปไหนเนี่ย
ให้ตายเหอะถ้าไม่รับไว้ก็จะไม่มีใครอยู่ที่โรงเรียนนี้
ว่าคุณช่วยสอนลูกคุณดีๆหน่อยได้ไหมเนี่ย
โอ้ผอ.คนเราก็มีวิธีสอนลูกไม่เหมือนกันแหละนะไม่ต้องมายุ่งหรอก
ก็แล้วแต่เธอเอารับก็รับเริ่มเรียนพรุ่งนี้นะ
โอ้ยสุดยอดไปเลยลูกฉันจะได้เรียนโรงเรียนนี้แหละไปพวกเราเตรียมตัวเข้าห้องเรียนกันได้
เจ้าแจ็คไม่ต้องตั้งใจเรียนนะแล้วก็เป็นเด็กเกเรเข้าใจไหม
นั่นสิถ้าใครรวยก็เอาเงินมาให้แม่เยอะๆนะเบื่อจังต้องแกล้งเป็นพ่อกับแม่เนี่ย
บ่นอะไรอ่ะ
เปล่านะ
เด็กคนนั้นน่าจะอายุเท่าๆเราเลยสวัสดีนะนายจะเป็นเพื่อนกันไหมฉันไม่เป็นเพื่อนกับนายหรอกนายขี้เหร่แล้วนายเนี่ยก็มีสิวเกลอะด้วย
ทำไมนายพูดแบบนี้ ตั้งแต่ฉันไม่มีเด็กคนนั้นฉันก็นะต้องมาทำงานอะไรแบบนี้เนี่ยต้องมาเป็นแม่บ้านที่โรงเรียนแห่งนี้แหละนะกว่าจะหาเงินได้แต่ละบาทนะดีแล้วล่ะที่ฉันทิ้งเด็กคนนั้นไปนะลำพังฉันยังเอาตัวไม่รอดเลยทำงานต่อดีกว่า
ลาลาลาคุณนะคะขอส่องกระจกด้วยหน่อยค่ะหลบหน่อย
มาส่องอะไรนี่เนี่ย
ใจร้ายจังเลยนะกลับดีกว่า
เจ้าเด็กพวกนี้นะรวยเสียเปล่าไม่มีมารยาทพูดจาอะไรแบบนี้เนี่ยทำงานต่อดีกว่า
ทำไมคุณนะคนนี้
ลูกใครเหรอเนี่ย
นิสัยไม่ดีเลยอะทำไมต้องพูดให้คนอื่นแบบนั้นอะฮะปะโถตั้งใจทำงานตัวเองให้ดีกว่าก็ได้นะ
เอ๋ลูกใครเนี่ย
เห็นแล้วหมั่นไส้มากๆเลยผมจะไม่ด่าคนเพราะหนาเลยอะ
แล้วแกเป็นใครเนี่ยมาสั่งสอนฉันเนี่ยฮะพ่อแม่แกอยู่ไหนฮะไปบอกพ่อแม่แกมาคุยสิตายเหอะพูดแล้วก็หงุดหงิดไม่คุยด้วยละ
ผมจะไม่พูดแบบนั้นอีกเลยนี่แน่
โอ้โหปิดประตูใส่ฉันด้วยเอ๊ะรวยซะเปล่านะเด็กพวกนี้เนี่ยอยากจะรู้จริงๆว่าลูกใครกันเอาล่ะจ้าเด็กๆวันนี้ก็สู่บทเรียนใหม่แล้วนะเด็กๆอย่าลืมทำการบ้านมานะจ๊ะเอ๊ะสำหรับเด็กที่ย้ายมาใหม่กลางเทอมน่ะน้องอะไรนะน้องแจ็คใช่ไหมนี่อยู่ไหนล่ะทีนี้น่ะโอ้อยู่นี่นี่เองน้องแจ็คจ้าตอบคำถามข้อนี้ให้หน่อยสิว่าการขโมยน่ะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีจ้าตอบให้ครูชื่นใจหน่อย
การขโมยเหรอก็คือว่าคิดไม่ออกแฮะไม่สนใจหรอกขี้เกียจตอบพ่อกับแม่ไม่ได้สอนน่ะเฮ้ย
ทำไมทำแบบนี้ล่ะทีเนี้ย แจ็คเอาขาลงจากโต๊ะได้แล้วนะ
ให้ตายเหอะ
ไม่ได้นะแบบนี้เนี่ยแบบนี้คือการไม่ให้เกียรติแล้วก็ไม่มีมารยาทมากๆต้องรีบไปบอกผู้ปกครองแล้ว
เอาลงก็ได้ผมตอบคำถามไม่ได้หรอกครับเพราะว่าผมเป็นลูกโจรกับแม่สอนให้ลักขโมยครับผมและผมเพิ่งทราบมาว่าการพูดไม่เพราะก็ไม่ดีด้วยอ่ะ
ให้ตายเหอะลูกโจรงั้นเหรอที่บ้านของแจ็คคงจะมีปัญหาสินะเป็นแบบนี้เนี่ยก็ต้องไปที่บ้านแจ็คแล้วแหละนั่นไงกำลังรอรถอยู่พอดีเลยสินะคือว่าแจ็คจ้าครูขอไปเยี่ยมบ้านหน่อยได้ไหมและครูเนี่ยจะไปเยี่ยมบ้านทุกคนเลยแต่ว่าจะไปเยี่ยมบ้านแจ็คเป็นคนแรกจะได้ไหมน่ะ
ไม่อยากคุยด้วยอ่ะ
โอ้เด็กคนนี้เนี่ยต้องได้รับการฝึกหัดใหม่แน่เนี่ยฉันต้องไปดูประวัติข้อมูลแล้วแหละจริงๆแล้วถ้าสอนเขาดีๆเขาน่าจะเป็นเด็กดีนะเนี่ย
คุณครูตามมางั้นเหรอแล้วไม่มานั่งหรือไงน่ะ
ก็จริงๆแล้วนะเขาเป็นเด็กนิสัยดี
ครูครับแต่บ้านผมไม่มีน้ำดื่มนะ
ชวนครูคุยด้วย
ครูครับถึงบ้านผมแล้วครูจะไปด้วยใช่ไหมครับก็ตามผมมาก็ได้นะเดี๋ยวผมจะพาไป
ก็เป็นเด็กน่ารักนี่นะแต่ก็นะคงถูกเลี้ยงดูมาแบบผิดๆแจ็คก็เลยมีนิสัยแบบนี้
ครูครับนี่แหละบ้านผมแต่ว่าก็มีหยากไย่แมงมุมนิดนึงนะครับครูอยู่ได้ใช่ไหม
จ้าไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่านะแจ็คอยู่คนเดียวเหรอพ่อกับแม่ไปไหนแล้วเนี่ยไม่เห็นเลยมีโทรศัพท์มาเฮ้ยทำไมมีโทรศัพท์หลายเครื่องจังเลยล่ะเหมือนว่าจะลักขโมยมาเลยเป็นแบบนี้ไม่ได้นะแจ็คพ่อกับแม่เธอขโมยมาใช่ไหมนี่แสดงว่าพ่อกับแม่เธอเลี้ยงมาแบบผิดๆนะเนี่ยไปอยู่กับครูเถอะ
ครับ ทิ้งพ่อแม่ผมเหรอ
ครูจะสอนให้แจ็คเป็นคนดีนะ
โอ้แจ็คจะเป็นคนดีด้วยเหรออยากเป็นจัง
งั้นก็ตัดสินใจไปอยู่กับครูนะแจ็ค
เอ๊ะไอ้แจ็คมันหายไปไหนเนี่ยไปดูโรงเรียนก็แล้วไม่เห็นเลยอ่ะ
มันก็คงหนีไปแล้วแหละก็ช่างเถอะ
ยังไงซะช่วงนี้แจ็คก็ทำเงินให้เราไม่ได้
ฉันก็จะกลับไปหาแฟนฉันแล้วฉันอยากจะเลิกเป็นโจรน่ะเพราะว่าแฟนฉันน่ะนะนอกใจไปแต่งงานกับใครไม่รู้ฉันต้องไปทวงคืนน่ะ
โอเคไม่ตามหาก็แล้วกันจบ
เอาเลยนะแจ็คอยู่ที่บ้านครูเนี่ยตั้งใจเรียนนะครูจะสอนทุกอย่างให้กับแจ็คเลยและแจ็คเองก็จะได้กลายเป็นคนที่ดีกว่านี้
ขอบคุณครับแม่ครู
และในวันนี้ก็มาถึงสินะ
แม่ครูครับแจ็คโตแล้วแจ็คได้เป็นหมอแล้วแม่ครูดูสิครับผมสอบติดคณะแพทย์ด้วย
โอ้ดีใจจังเลยในที่สุดฉันก็สอนให้เป็นเด็กดีได้แล้วก็เติบโตมาอย่างดีเลย
ขอบคุณครับแม่ครู
และนี่ก็คือเด็กที่ได้รับเลี้ยงการอบรมมาอย่างดีทำให้เด็กคนนี้ล่ะนะโตมาอย่างมีคุณภาพถึงแม้ว่าตัวแจ็คนั้นจะโดนเลี้ยงมาอย่างไม่ดีแต่ถ้าเขาได้เจอคนที่ดีสอนเขาให้ถูกทางเขาเองก็จะเติบโตมาอย่างคุณภาพแบบนี้ไงล่ะ
เด็กๆพี่แจกฟรีมากินได้เลยนะโอ้ฉันภูมิใจลูกศิษย์ฉันจริงๆ
เอ๊ะว่าแต่ว่าแจ็คเนี่ยจะได้เจอแม่เขาไหมนะถ้าแม่เจอตอนที่แจ็คเป็นหมอแล้วล่ะก็แม่ของเขาเนี่ยจะยังทิ้งแจ็คหรือเปล่าอยากจะให้พี่ไอทำต่อสามารถคอมเมนต์บอกพี่ไอได้เลยนะบ๊ายบาย
Candy Pinky.